นี่เปิ่นฮ้องเมนูตอนเจ๊าของวันที่สิบหกแทบจะทุกบ้านเนาะที่เปิ่นยะกินกันเนาะ <laughs> เมนูลาบซิกเนเจอร์เมืองเหนือบ้านเฮาเนาะส่วนใหญ่ก็จะยะกันวันที่หนึ่งก่อนวันกับวันที่สิบหกเนาะถ้ามันจึงเด็ดนะเมนูนี่นะ <laughs> ลาบจิ้นลาบเอาโจกเอาใจเนาะก่อนหวยออก <laughs> วันนี้ใครถูกหวยก็บอกผมก็เนอะตะผมซื้อตึ้งถูกไง <laughs> ไปมาครับวันนี้ครัวลูกหล้ากับมาเนี้ยเมนูลาบเนาะตะเด็ดๆกันเนาะ <laughs> อันลาบนี่จิ้นผมก็จะแจ้เป็นจิ้นควายเนาะเต้าเพราะมันตึงหอมเนาะหวานจวกนะลาบเริ่มเลยเฮาก็เป็นตอนเป็นตอนนะครับ ทีนี้ก็ลาบมันละเอียดลาบเหนียวๆนะ <laughs> พอเฮาลาบไปสักกำเถอะมันตึงรู้สึกเมื่อยมือเมื่อยแขนนะตื้อมันตึงขาดได้เนาะขอสักโบกเนาะเต้อไว้สาพีเขียงนั่นมีแหงผมถึงบอกเลย <laughs> ลาบแล้วใส่เลือดเสร็จแล้วเฮาก็ใส่ใบไผ่เนาะเกลือเหียน้อยตู่หูคราวนี้มันจะฟูมันจะหอมฟุ้งฟิ้งอย่างแล้วเจียวผมเถอะ <laughs> โอ้ถึงลาบดิบในดวงใจผมนี่ครับต้องเป็นลาบจิ้นควายนะมันจึงเด็ดนะครับ พอเฮาลาบใส่ผักใส่อย่างเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานครับผม ทีนี้เฮาก็มาเตรียมตัวประกอบ เพิ่มความหอมของลาบเฮาครับผม ก็บ่มีหยังนักครับผมจะไคร้หอมแดงอันนะครับผม ทีนี้ผมก็ได้บะเขียเปาะมาเนาะต่อโอ้โหมันเด็ดขนาดนั้นบะเขียเปาะน่ะ <laughs> เขาใส่ชูรสเหียน้ำปลาเหียแล้วก็น้ำหอมเตรียมดองเนี่ยสักหน่อยตาคือคือขนาดนั้นผมบอกเลย <laughs> กับนะ อย่างเด็ด วันนี้ผมก็จะมีเรื่องเล่าน่าฮักน่าฮักเรื่องหนึ่งเนาะวันนี้ผมไปซื้อจิ้นลาบมา แวะอู้ตะเหลียวเมียงกับคนเฒ่าแถวบ้านเนาะเอ๊ะพักแหงฮะกับลาบจะเหมาะอีเนาะตื้อคนเฒ่ามันตึงหล่นไปเอาเฮือเต็มจานเพชรเนี่ย <laughs> คนเฒ่าแถวบ้านเฮานี่น่าฮักได้เนาะไปวกวนมาเรียกเนี้ยลาบตอนเนาะทีนี้ผมก็เอาเครื่องในอย่างที่เขาต้มนะซอยเป็นตอนเป็นตอนตามที่เขาชอบได้เลยครับผม ทีนี้เขาก็มาเริ่มเตรียมเครื่องที่จะโคเลเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสตอรี่แหมเนาะผมไปซื้อจิ้นลาบ เอ๊ะลุงเนี่ยจะได้หาน้ำพริกลาบล้ำๆนี่ต่อฝนโจ่งมาฮื้อถุงเลยนะเอาไปลองพอละเอ๊ะ <laughs> เฮาเตื้อบัดเถียงคนเฒ่าเนาะ <laughs> วิธีการก้นลาบที่มันดีๆนะครับผมก็บ่มีอย่างนักเลยเนาะใส่น้ำต้มเหี่ยสักหน้อย ทีนี้ก็ใส่พริกลาบลงไปครับผม ทีนี้เขาก็ใส่ขี้เพี้ยแหมเมาะไปได้ขี้เพี้ยแปลว่าขี้บนมาตัวโหตัวนี้เด็ดเด้อขมเหมาะขนาด <laughs> บ่คุณนะ <laughs> วันนี้มันอย่าโหได้กันแต่สิ่งดีๆเนาะเสียดายอย่างเดียวว่าถูกหวย <laughs> อีแต่อันโซลาดเสร็จแล้วก็ปรุงได้เลยครับผม ภาพจะออกมาประมาณนี้เลย เด็ดขนาดครับผมตะ